ไตไม่ทำงานแล้ว
เพราะ
บวมหมดทั้งตัวเลยฮะ ต้องฟอกตรงที่หน้าอกฮะโดนแทงคอเลยฮะ ผมก็เลยลองกิน
เพราะว่า
ผมกินเช้ากับก่อนนอนฮะ แข็งแรง ผมขับรถได้แล้ว เดินเหินแบบปกติเหมือนคนอื่นฮะ ครับ ผมชื่อนายสวิทย์อานแก้วครับ ทำงานรักษากิจครับ อายุ หกสิบ ปีครับ
ชื่อพรวลินอานแก้วค่ะ
ผมเป็นช่าง ผมทำงานแล้วปวดเมื่อย
อ๋อ
แล้วผมไปซื้อยาชุด
กินนานไหมครับ กี่ปีถึงได้มีอา อา อาการอะไรแบบนี้
เป็นสิบปี
ไม่เคยไปตรวจสุขภาพ
<coughs> ไม่เคยครับ ไม่เคย อยู่เป็นปุ๊บก็โดนแทงคอเลยครับ
ประมาณกี่ปี กี่ปีอะถึงได้มารู้แล้วก็มีอาการ
ปลาย
อ๋อปี
ปลายปีปลายปีห้าแปด
ปีห้าแปด พอ
บวมหมดทั้งตัวเลยฮะ เพราะตอนนั้นผมไม่มีใครแนะนำให้ผม แล้วผมก็หาทุกวิธีทาง
อืม
กะจะให้หาย
ครับ
เสียเงินเสียทองไปซื้อเยอะแยะ อันไหนดีผมไปหมดฮะ
อะไรที่ว่า
อาหารเสริมนี่เยอะมากเลย
อ๋อ
ผมเจออุมิก่อนนะ
อ๋อ
ผมก็คงไม่เป็นอย่างนี้แล้ว ไม่ต้องมาฟอก ตาเตอผมก็มองเห็นนะ สมัยก่อนไม่ชัดเลย สมัยก่อนต้องจ้องอย่างเงี้ย
อ๋อ คือหมายความว่าไตเราเสื่อมจากยา
ค่ะ
ใช่
แล้วพอเริ่มเสื่อมเราก็ไปหาทางผิดๆอีก สุดท้ายแย่ลงจนเป็นถึงเห็นบอกว่าต้อง
เยอะมาก
ต้องฟอกตรงที่หน้าอกฮะโดนแทงคอเลยฮะ
โดนปีไหนอะครับ
ปีหกสี่วันที่สิบสองมกราหกสี่ครับ
ก็คือประมาณสองปีก่อน
ครับผม
จำวันได้เลย
จำแม่นเลยฮะวันที่เก้าไปตรวจเลือดแล้วหมอเรียกด่วนเลย
<laughs> ครับ อืม
ไตไม่ทำงานแล้ว เพราะชีวิตเปลี่ยนแน่ๆ
ครับ
ก็เป็นเป็นมนุษย์ครึ่งท่อนอะอาบน้ำครึ่งตัว
อ๋อ
เยอะมาก
โรคแทรกซ้อน โรคอะไรสารพัดโรคเป็นโรคหัวใจ
อืม
หัวใจตีบอีก ฟอกฟอกไปปุ๊บ ตอนนั้นก็ยังไม่ได้กินอุมิ
ครับ
ฟอกปุ๊บก็ต้องมาทำบอลลูนหัวใจมาเจาะตรงนี้ฮะ
คือ
เสียเงินไม่ว่าเจ็บตัว โอ้โห
แต่ว่าพี่สุวิทย์ตอน
มันก็ไม่หาย แม่บ้านเขาก็ไปหาไปหาเขาก็มาให้ผมลองกินดู ผมอ่ะ มันไม่มีอะไรจะเสียแล้ว
อ๋อเพราะว่า
ผมก็เลยลองกิน ลองกินกลับกลายว่าปีกว่าๆเองครับ
ดี
หนึ่งผมขับรถได้แล้ว เดินเหินแบบ
เหมือนคนธรรมดา
เหมือนคนปกติเหมือนคนอื่นนะ
แปลว่าตอนฟอกตอนที่ไม่กินอูมิกับฮาร์ทเนี่ยเดินไม่ค่อยคล่องไม่ค่อยมีแรง
มันมันมันไม่มีแรงเลย
ไอ้ แข้งขาไม่มีแรง
คือหนึ่งก็คือ
ไปไหนไม่เองไม่ได้ฮะ
ไม่มีแรงขับรถไม่ได้ก็คือ
ต้องคอยชุงจูงมือกันไป ก็นอนซมอยู่กับบ้านไม่ได้ไปไหน
อยู่กับบ้าน งานก็ต้องทิ้งเหรอฮะ
ทิ้งเลย
ก็คือที่ทำงานก็
ก็เขาจะให้ออกอะ
โอ้โหกระทบงานกระทบ
เขาจะให้เออ
ทุกอย่างค่ะ
ชีวิตทุกอย่าง
หมดหมดทุกอย่างฮะหมดทุกอย่าง
เปลี่ยนไปหมด
อ๋อแล้วทานตัวอูมิกับฮาร์ทกินกี่ซอง
ผมกินเช้ากับก่อนนอนฮะ
จริงๆผลลัพธ์กินประมาณกี่เดือนถึงเห็นผลนะฮะ
หกเดือนผมว่าเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ไปฟอกด้วยกัน
มัน
แล้วก็คุยคุยกันบอกว่าทำไมผมฟื้นเร็ว เพราะคนอื่นน่ะ คนอื่นเขาร่างกายเขาทรุดลงทรุดลง ผมแนะนำเขาเขาจะเชื่อก็ไม่เชื่อเขาไม่รู้แต่ผมมาให้ให้ตัวมันเป็นตัวอย่าง
อืม ตัวอย่าง
เพราะผมก็บอกเขาแล้วว่าผมอะเป็นยังไงเขาก็เห็นเห็นกันอยู่
ครับ
แล้วบางคนเขาก็เชื่อ คุ้มฮะหมื่นกว่าบาท คุ้มสมัยก่อน ยังไม่ได้ยังไม่ได้เป็นเลยไปซื้อมาสี่หมื่นกว่าบาท
ซื้ออะไรกินก็ไม่รู้
มันไม่รู้เราก็ไม่หายแล้วทำให้มันไปมันไปฟอกเร็ว
แย่ลง
ผมแต่ผมก็ไม่ว่าเขาหรอกเพราะผมอยากหาย
อืม ครับ
ผมก็ซื้อแพงหน่อยไง ผมก็ต้องซื้อ
เพราะว่าจริงๆมันมีของดีของหลอกเราก็ไม่รู้
เพราะ ถูกต้องครับ
แต่ว่าเราเจอตอนนี้คือของดีแล้ว
ผมไม่หนีไปไหนแล้ว
เราคิดว่าเราลองดู เพราะว่าเราลองมาหมดทุกอย่างแล้ว ก็หวังว่า
ครับ
อ่ะ ตัวเนี้ยลองอีกสักตัวหนึ่งอ่ะ มันก็ ก็ไม่แน่ชีวิตป๊าก็อาจจะจะดีขึ้น
ดีขึ้น ครับ
พอเราเรากินไปเนี่ยเดือนเดือนละกล่องตอนนั้นแค่วันละซองเนาะป๊าเนาะ
เราทดสอบทดลองทดลองก่อนใช่ไหมอ๋อ
อ่าทีนี้ อ่า ตัวอิมเองก็จะสังเกตป๊าตลอดเลยว่าหนึ่งกินข้าวได้ไหม
อืม
สองนอนหลับไหม
อ๋อช่วงแรกนี่ถ้ากินกินไม่ได้นอนไม่หลับ
เพราะว่า กินไม่ได้นอนไม่ได้ค่ะ
ต้องต้องนั่งหลับ
อืม
ต้องต้องนั่งหลับเอา แล้วเนี้ย พอป๊ากินไปเนี่ยหนึ่งเดือนแรกก็อย่างที่บอกค่ะ ก็สังเกตความเปลี่ยนแปลงของเขา
ครับ
แล้วมันมันมันก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นทำให้เราเกิดความมั่นใจ
อืม
มากขึ้น ก็เลยอ่าป๊าทีเนี้ยก็เลยบอกว่าป๊ากินสองซองนะ เพราะว่าเวลาที่เขาไปฟอกเนี่ย มันจะได้ไม่เหนื่อย เพราะตอนที่ยังไม่ได้กินเจลเนี่ยเขาจะเหนื่อยกลับมาเนี่ยเขาจะต้องมานอนนอนพัก
อืม ครับ นอนซม
หลังจากที่ให้กินอ่าเช้าหนึ่งซองก็เย็นหนึ่งซอง เขาก็นอนหลับได้ดีขึ้น แล้วก็เริ่มแข็งแรงขึ้นมาเป็น
อืม
step step จากที่แต่ก่อนเราเคยไปส่งเขาไปรับไปส่งเขา เขาก็ไปเองได้ค่ะ
คือตอนนี้เราสภาพแข็งแรงสูงสุด
ใช่ ของโปรดประโยชน์เยอะ กินอูมิทำให้ร่างกายผมแข็งแรงขึ้นเยอะครับ คนฟอกไตกินดีฮะ คนไม่ฟอกก็กินยิ่งดีขึ้นไปใหญ่ครับ ร่างกายได้ไม่ต้องทรุดโทรมครับ ตัวนี้แหละครับผมอูมิครับ